โอ้โหมาแล้วครับนี่ที่ยังสวยเลยดูนี่นี่อยู่หลังบ้านนะครับยังสวยขนาดนี้เลยนี่พื้นที่1ไร่สวยมากครับเดี๋ยวเราไปคุยกับทางเจ้าของใจดีกันว่าเอ๊ะที่สวยๆตรงเนี้ยมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันไปเดี๋ยวไปดูกันไปคุยกันเลยปิดก็คือถือว่าพลาดแล้วไปชมเพื่อความบันเทิงกันไปเลยกลับกล้องก่อนนะ นี่อยู่ข้างหลังนะครับนี่ข้างหลังนี่รั้วต้นไม้โอ้โห ราคานี่ถือว่าไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดเลยไปเดี๋ยวผมพาไปชมดิแค่กับกล้องนี่ก็เฟรมกล้องนี่ก็ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับนี่เพื่อนบ้านพืชภาพเลย นี่คือ เรียกว่าผักสวนครัวนี่คือต้นไม้นี่คือศาลาพักผ่อนก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นี่ผมขอหมุนตัวให้เพลินๆให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆก่อน นี่คือข้างหลังนะเน้นว่านี่คือข้างหลังอ่ะไปคุยกับเจ้าของใจดีกัน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะสาค่ะ
ขึ้นชื่อมาว่าชื่อคุณสานี่แสดงว่าไม่ผิดหวังอีกแล้ว คุณสานี่เดี๋ยวขอถามก่อนยังไม่ถามนะว่าอยู่ที่ไหนครับคุณสา
ค่ะ
คุณสานี่เรารีวิวกันบ่อยเลยแล้วที่ทุกแปลงนี้ก็ปิดกันขายกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
พื้นที่เนี่ยทั้งที่เราเห็นนี่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่ด้านหลังบ้านค่ะ
นี่ขนาดด้านหลังยังเป็นอย่างนี้เลย แล้วพื้นที่เท่าไหร่ครับ
แปลงนี้นะคะจะมีพื้นที่อยู่ที่1ไร่ค่ะ
1ไร่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วได้อย่างได้ทุกอย่างอย่างที่เห็นนี้เลย
ใช่ค่ะ
รั้วครบแล้วก็มีบ้านไม้สักทองทั้งหลังเลยค่อนข้างจะกว้างขวางเดี๋ยวเราเดินไปดูกันหมดเลยผมถามราคาเลยเป็นคลิปแรกที่ผมถามราคาไว้นิดนึงเท่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
แปลงนี้นะคะ ขายพร้อมบ้านอยู่ที่2,190,000 บาทค่ะ
เปลี่ยนราคาไหม <laughs> ผมพยายามจะถามว่าเปลี่ยนราคาไหม
ราคานี้เลยค่ะคุณบอย
เอาราคานี้เลย
ค่ะ
1 ไร่ 2.19 ล้านพร้อมค่าโอน
ใช่ค่ะ
เฉพาะต้นไม้เนี่ยเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเฉพาะจัดสวนนี่ก็หลายแสนแล้วนะครับแต่อยู่ในราคานี้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
คุณสาผมถามก่อนที่สวยๆน้ำดีๆที่เด่นๆตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลจระเข้สามพันนะคะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
จระเข้ 3,000 ก็ไม่ไกลกรุงเทพมาก
ใช่ค่ะ
แค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว
ใช่
โอ้เห็นต้นไม้แล้วค่อนข้างตะลึงเลยใครได้แปลงนี้ถือว่าคุ้มเลยนะคุณสาเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณสาเดี๋ยวรบกวนคุณสาเดินมาตรงนี้นิดเดียวนะครับจะได้พาไปชมกัน แล้วนู้นบ้านใครเขาล่ะครับ
อันนั้นก็จะเป็นบ้านที่เราอะค่ะตั้งใจจะทำขายพร้อมที่ดินแต่เผอิญว่าลูกค้าค่ะเขาชอบแบบแปลนที่เราเคยสร้างมาเขาก็เลยมาขอ
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปเลย
<laughs> แสดงว่า
ตั้งแต่ยังทำไม่เสร็จ
แถวเนี้ยคุณสาทำ10 กว่าแปลง
ใช่ค่ะ
หลายโครงการเนี่ย10 กว่าแปลงแถบนี้นะขายหมดแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เหลืออยู่2แปลง2แปลงคือเดี๋ยวผมถามนิดนึงก่อน คือมีแปลงนี้1แปลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และอีกแปลงนึงอยู่ตรงไหนครับคุณสาครับ
อยู่ฝั่งใกล้ๆกันค่ะอยู่ติดกันค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปดูคุณสาอยู่ติดกันเลยเดี๋ยวเข้าไปดูแต่เป็นที่เปล่านะเพราะฉะนั้นมีให้เลือก 2แบบเฉพาะแปลงนี้ก็คือ
นะคะ ใช่
2.19 ล้านก่อน
ค่ะ
ทีนี้ดูข้างหลังไปหาข้างหน้าเป็นเคสพิเศษนิดนึงโอ้ข้างหลังนี่ เอ๊ะติดคลองด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคลองส่งน้ำนะคะที่ทางโครงการขุดไว้ให้ค่ะ
คือเชื่อมถึงกันหมดทุกแปลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังนี่คือข้างหลังนะฮะเน้นว่าคือข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้านะแต่ความสวยนี่ระดับข้างหน้าเลยถ้ามองทะลุรั้วนี่มีแต่เพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนบ้านรอบด้านเลยโอ้ รั้วไม่กี่ชั้นเนี่ยคุณสามองดูมันหลายชั้นเหลือเกินนี่
รั้วนะคะจะมีทั้งหมด3ชั้นนะคะด้านนอกเนี่ยด้านแรกจะเป็นรั้วลวดหนามนะคะแล้วก็เราก็กั้นด้วยตะข่ายอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อไม่ให้แบบ สุนัขหรือว่าไก่อะไรเดินเข้ามานะคะแล้วก็
ครับคุณสานิดนึงฮะจ้างมาปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> นั่นคือถนนนะ
ใช่
ถนนนะเข้าหมู่บ้าน
ค่ะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรั้วไม้ไผ่นะคะ
ต้นไผ่
เอาต้นไผ่มาลง
สรุปมีทั้งลวดหนามมีทั้งตะข่ายกันนกกันหมากันหมูกันแมว
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีต้นไผ่ต้นไผ่นี่ก็ปลูกหลายเดือนแล้วมั้งครับ
ใช่ค่ะ ใช่เริ่มออกหน่อแล้วนะคะ
มันผ่านฝนมาแล้วอ่ะอันนี้คือข้างหลังบรรยากาศสวยๆทีนี้ก่อนจะไปดูข้างหน้านี่อันนี้มีผักสวนครัวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลงผักสวนครัวไว้ให้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ
ของคุณสาหลายๆแปลงก็จะมีสไตล์นี้
อ่า
นะครับมีอะไรนะถั่วฝักใช่ไหม
ถั่วพูค่ะเป็นถั่วพูเป็น
ถั่วพู
มะเขือเทศราชินีนะคะแล้วก็ในแปลงที่คลุมฟางไว้ก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะคะแล้วก็จะมีต้นหอมผักชี
ใครอยากซื้อแล้วอยากปลูกอะไรก็ไปปลูกเลย
อ่า ใช่
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินส่วนอื่นกันในราคาคุณสา 2.19 นี่แถมศาลานี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฉพาะศาลานี้โครงสร้างเหล็กนะ
ใช
นี่เมื่อกี้ผมแอบถามนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะ
่
ไปเราไปดูกันโอ้มีคลองน้ำนี่ก็อยู่ในที่เราทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ผมนับดูคุณสาฮะเรามีต้นไทรเกาหลีเนี่ย โอ้ตก300กว่าต้นเกือบ
300กว่าต้นค่ะ
300กว่าต้น
ใช่ค่ะ
เฉพาะไทรเกาหลีนี่เกือบ 40,000 บาทแล้วมั้ง
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
พึบพับเลย อ่ะไปคุณสาพาไปชมโอ้บรรยากาศตรงนี้คุณสาหน้าเขาเรียกอะไรนะ หน้าปูนอนแบบ
<laughs>
ตอนเที่ยง หน้ามานั่งอะไรตอนเย็นกินหมูกระทะ นอนเล่นนั่งเล่นนี่โอ้โหประดับไฟ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักผ่อนอีกจุดหนึ่งของเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ
อยู่ด้านท้ายแต่ด้านท้ายเนี่ยจริงๆเนี่ยเสน่ห์ของเขาผมมองอย่างนี้คุณสาฮะ ทุกจุดในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยมันมีเสน่ห์ของเขาหมดข้างหลังตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็สวยบนบ้านก็เดี๋ยวไปดูกันสวยรอบบ้านเนี่ยมีสระน้ำหมดเลยนะครับเพราะทุกจุดเนี่ยคือง่ายๆเลย เป็นพระเอกได้ทุกจุดอ่ะ
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปดูกันเฉพาะตรงผักสวนครัวนี้ก็ถือว่ามีเสน่ห์ของเขาแล้วนะครับ คุณสานี่ต้นอะไรอะฮะ
อันนี้จะเป็นต้นเป็ดแดงค่ะ
ต้นเป็ดแดงนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ที่เป็นไม้ล้อมนะครับปลูกให้เรียบร้อยอันนี้บ้านมือหนึ่งนะ
ใช่ค่ะเป็นบ้านมือหนึ่ง
<laughs> ยังสร้างไม่เสร็จเลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนกำลังสร้างนะครับ เรามองไปข้างหน้านี่เห็นต้นตาลหมดเลย ต้นตาลนี่มันมีความสวยมีความคลาสสิกมากนะครับ อันนี้
ทำให้ได้บรรยากาศบ้านทุ่งค่ะ
โอสมชื่อครับอันนี้บรรยากาศท้องทุ่งสมชื่อเลยนี่ผมพยายามจะหมุนตัวให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูบรรยากาศได้ครบครันศาลาไม้ไผ่นี่โครงสร้างเหล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ศาลาไม้ไผ่
เป็นศาลาโครงสร้างเหล็กค่ะ
ศาลา มุงแฝก
มุงแฝก
อันนี้ไม้จริงใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นไม้จริงนะคะพื้นของศาลาจะเป็นไม้จริงนะคะ
ที่ผมบอกอะเฉพาะศาลานี้ก็หลายหมื่นมากเพราะว่าโครงสร้างเป็นเหล็กแล้วตรงนี้เป็นไม้จริงนะครับ
แล้วเราก็เพิ่ม การตกแต่งด้วยไฟปิงปองไว้สำหรับยามค่ำคืนเวลาอยากจะลงมานั่งเล่นริมน้ำด้านล่างค่ะ
บรรยากาศขั้นเทพคุณสาก็พูดได้เลยนะครับ น้ำมีอยู่แล้วล่ะไฟฟ้ามีอยู่แล้วล่ะบ้านอย่างนี้นะครับทีนี้ตรงนี้มันห่างจากอู่ทองไกลไหมครับ
ตรงนี้น่าจะสักประมาณ15กิโลได้ค่ะ
15 กิโลแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับโหนี่เราปูหญ้าให้หมดเลยนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณสาไม้ที่เราเห็นเนี่ย หลังเนี้ย
ค่ะ
ไม้อะไรครับ
มันเป็นไม้สักทองค่ะ
ไม้สักทองทั้งหลัง
ใช่ค่ะ
ราคานี้มันไม่น่าจะใช่ 2.19 นะ
<laughs>
ฝาผนังนี่ไม้สักทองนะครับ ไปดูกันพื้นเป็นไม้อะไรครับ
พื้นก็เป็นไม้สักทองด้วยเหมือนกันค่ะ
ไม้จริงหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวตามคุณสาไปดูคุณสาพาไปดูเดี๋ยวบ้านเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูรอบบ้านกันก่อน โอ้โหคุณสาดูเขาเรียกอะไรนะต้นไม้ดิบรรยากาศ สระน้ำนี่เขาเรียกว่าคลองน้ำหรือสระน้ำเนี่ยเกือบรอบด้านเลยนี่
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยากให้บ้านหลังนี้นะคะได้รับความเย็นจากไอน้ำขึ้นไปบนตัวบ้านไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนของบ้านก็รู้สึกเย็นสบายค่ะ
เย็นแล้วก็รู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นมีความสุขง่ายๆเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะหมุนตัวค่อนข้างจะบ่อยนิดนึงจะได้ให้เห็นบรรยากาศกันนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นเหมือนที่ให้ผมเห็นนะครับ อันนี้บ้านสไตล์เขาเรียกว่าบ้านทรงไทย
เป็นทรงไทยประยุกต์ค่ะ
ไทยประยุกต์มีใต้ถุนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อมีเปด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มีคนนอนไหมเนี่ย หรือเปมันไกวเอง
อันนี้มี
แกว่งเอง
เด็กๆมาลองทดสอบนอนนอนเล่นดูก็เย็นสบายทั้งวันนะคะตรงจุดนี้
ก็คือลมมันโชยครับดูง่ายๆไม่ต้องดูอะไรคุณสาดูเนี่ยฮะดูเป เปนี่เป็นเปผ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนมีคนนอนแต่ไม่มีคนนอนเพราะลมมันพัดแรงตลอดเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกที่ว่าลมเย็นตลอดดูเปอะลมแรงไม่แรงให้ดูที่เป ส่วนอันนี้เป็นด้านข้างๆ หน้าต่างเขาค่อนข้างจะเนี่ยบานเต็มเลยนะครับเต็มบานค่อนข้างจะรับลมได้เต็มๆเลยนะครับอ๋อมีลงจอดรถด้วยเหรอ
ใช่ค่ะทำโรงจอดรถไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ อ่ะแล้วอันนี้ก็เป็นอะไรครับตรงนี้ฮะ
ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำนะคะเอาไว้สำหรับเวลาเราอยากมานั่งเล่นใกล้ๆบ้าน
นั่งเล่นเขาเรียกว่า
ตอนกลางคืน
นั่งเล่นทอดขาอะไรนะ
เอาขาแกว่งน้ำ
ขาแกว่งน้ำสบายสบายมาปูเสื่อมานั่งเล่นนอนเล่นกัน
ใช่ค่ะ
มานั่งทานอาหารกันมีความสุขมากอ่ะเดี๋ยวก่อนจะขึ้นบ้านไปดูโรงจอดรถก่อนครับ
ค่ะ
วันนี้จะ เข้าไปในบ้านเนี่ยจุดสุดท้ายเลยนี่โอ้ข้างหน้าก็มีสวนด้วย
ใช่ค่ะ
ไฟโซลาร์เซลล์เต็มพื้นที่
ใช่ตอนกลางคืนไม่ต้องกังวลใจเรื่องความมืดเลยค่ะก็
สว่างมาก
ทั้งบริเวณบ้านเนี่ยก็สว่างไสวไปด้วยไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ
คุณสาแล้วบางคนเขาสงสัยแล้วตรงนี้มันอยู่ใกล้กับอะไรบางคนก็บอกโอ้โหอดใจไม่ไหวละอยากจะรู้จังมันอยู่ใกล้กับอะไร
ตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าจะเดินทางมาชมบ้านนะคะให้ปักหมุดมาที่วัดโพเงินนะคะ
วัดโพเงิน
ใช่ค่ะ
จากนี้กี่กิโลครับ
ถ้าจากปากทางวัดโพเงินเข้ามาที่ที่ดินนะคะประมาณ1 กิโลครึ่งค่ะ
วัดโพเงินตำบลจระเข้3,000
ใช่ค่ะ
อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าสักหน่อยนึงแต่ยังไม่ขึ้นไปนะครับดูบ้านทรงไทยอันนี้ทั้งหมดนี้คุณสายังยืนยันนะไม่เปลี่ยนราคานะครับ
ใช่ ราคานี้เลยค่ะ
2,190,000พร้อมโอนพร้อมทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านเลขที่ขอให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณสาผมขอดูไอ้เมื่อกี้ไอ้สะพานอะไรนะที่คุณสาบอกอ่ะ
ท่าน้ำ
ท่าน้ำนี่จะได้เห็นมุมนี้นะครับ ไทรเกาหลีกับต้นไม้ในรอบด้าน
ใช่ส่วนตรงบริเวณที่เป็นดินว่างๆตรงนี้นะคะสาเอาเมล็ดพันธุ์ที่เป็นดอกไม้สวยๆมาโรยให้เต็มพื้นที่เลย
ที่ว่างๆเนี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าอีกแป๊บหนึ่งก็ออกดอกออกผล
ใช่เพราะว่าเผื่อเวลาที่ ลูกค้ามานั่งเล่นตรงจุดไม่ว่าจะเป็นท่าน้ำนะคะหรือว่าแม้กระทั่งบนบ้านก็สามารถมองลงมาด้านล่างนะคะก็จะเห็นทุ่งดอกไม้ได้
สวยด้วยคุณค่าของดอกไม้ธรรมชาติเหมือนเราอยู่กับธรรมชาตินะครับโอ้ร่องน้ำนี่สวยมากผมมองมันสวยมากมันรอบด้านเลยนะครับให้ดูมุมนี้
ใช่ค่ะ
คุณสาแล้วเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้ก่อนผมจะลืมถ้าคนเขาสนใจเนี่ยคุณสารับจองแบบไม่ต้องมาดูไหม
เออจริงๆอยากให้ลูกค้าเข้ามาชมพื้นที่จริงมากกว่า
เสียเวลาสักหน่อยดีกว่า
ใช่
แล้วมาอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยมานัดเจอนัดอะไรกันค่อยว่ากันไปรบกวนขอเบอร์คุณสาด้วยดิครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์098นะคะ534 7104ค่ะ
รบกวนสักรอบดีครับ
ค่ะ098 534 7104ค่ะ
โอเคเดี๋ยวก็คงมีคนรีบโทรมาเพราะมันมีแค่หลังเดียวคุณสาเดี๋ยวขอดูถนนทางหน้าโครงการนิดนึง
ได้ค่ะ
ที่เหลือเนี่ย10 กว่าแปลงไม่ใช่เหลือดิที่ขายไปแล้วเนี่ย 10 กว่าแปลง
<laughs> ใช่ค่ะ
มีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเงียบเหงานะครับที่เห็นรั้วคาวบอยชื่อว่าขาวนุ่นถ้าอยากได้ได้ไหมฮะ
ใช่ อ๋อมีเจ้าของหมดแล้วค่ะ
ครบหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือที่เป็นบ้านนี่เราเก็บไว้ท้ายสุด ถ้าใครจำได้นี่เราเคยมารีวิวไปแล้วแต่เป็นที่เปล่านะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ถนนทางเข้านะครับไฟฟ้ามีประปามีถนนนี่กี่เมตรนะครับ
8 เมตรค่ะ
8 เมตรนี่ถือว่าเหลือเฟือเลยจอดรถได้2-3 คันซ้อน บนถนนได้สบายกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ทางเข้าไปแล้วข้างหน้านี่คลาสสิกมากอย่างที่บอกมีต้นตาลมีต้นมะพร้าวหมดเลย อ่ะไปคุณสาแล้วเราไปดูข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งแปลงใช่ไหม1 ไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยังเหลืออีก1ไร่
ไปดูข้างบนดีกว่า ไอ้ต้นเล็กๆนี่ต้นอะไรนะต้นแก้วหรือต้นโมกต้นอะไรนะ
อันนี้จะเป็นต้นพุทธค่ะ
ต้นพุทธใช่ไหมฮะ
พุทธสุภโชคใช่ค่ะอันนี้สาก็เอามาลงไว้ตามขอบทางเพื่อเวลาที่
อ๋อ
ยามค่ำคืนนะคะเวลาขับรถเข้ามาจอดในบ้านจะได้รู้ว่าตรงไหนมันเป็นแนวถนนแนวคลอง
ง่ายๆกันคนถ้ามีลูกเด็กเล็กแดงจะได้ไม่ตกน้ำ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้ากันถนนเนี่ยบางทีจะได้ไม่เผลอลงไป
ใช่ค่ะ
และอย่างหนึ่งเขาดอกเขาค่อนข้างจะสวยนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับ ข้างบนนี่มีกี่ห้องนอนนะ
ข้างบนจะเป็นสองห้องนอนนะคะ
2 ห้องนอน
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องโถงนะคะก็แล้วก็จะเป็นระเบียงนั่งเล่นด้านหน้า
ด้านหน้านี้เลย
ใช่ค่ะ
ที่เสาที่เห็นนี่ก็คือเสาไม้จริงเลย
ใช่ค่ะเป็นไม้ทั้งต้นเลยนะ
กว่าจะได้นี่ก็อายุนี่ก็หลายสิบปีมากเฉพาะเสาเนี่ยนะครับ นี่คุณสาผมเพิ่งเห็นมันมีภูเขาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะจะถ้าขึ้นไปบนบ้านก็จะเห็นภูเขาชัดนะคะ
นั่นน่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราอดใจไม่ไหวไปดูข้างบนบ้านก็ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ บ้านไม้สักเนี่ยถ้ามันดูแลดีๆเนาะ เขาเรียกอะไรนะลงชะแลกเหรอ
ใช่ค่ะลงแลกเกอร์
ลงแลกเกอร์ลงชะแลกนี่สวยเลย เอ้า ไม้สักยันฝ้าเลยเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะเป็นไม้สักทั้งหมดเลย
ทั้งหลังคือส่วนประกอบมีแต่ไม้
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งพื้นไปคุณสานำไปเลยครับ อันนี้คน โบราณโบราณเขาเรียกนอกชาน
อ่าชานบ้าน
<laughs> ระเบียงนอกชานอะไรก็ว่ากันไป นี่ให้ดูบรรยากาศนิดนึงก่อนเดี๋ยวคุณสาขออนุญาตนิดนึงฮะขออนุญาตดูตรงนี้ก่อน
อันเนี้ยค่ะอย่างที่สาบอกว่าที่ปลูกต้นดอกไม้ไว้ตรงนั้นก็คือเวลาที่ลูกค้ามานั่งเล่นตรงระเบียงบ้านนะคะก็จะสามารถมองเห็นดอกไม้ทุ่งดอกไม้ได้
ที่คุณสาเว้นไว้ตรงนู้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่คุณสาลืมถามทิศตะวันออกตะวันตกไปทางไหน
ทิศตะวันออกจะอยู่ทางฝั่งประตูหน้าบ้านนะคะ
เป๊ะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หันหน้าไปนี่เป็นทิศตะวันออก
ใช่
ไอ้แปลงนี้เหรอใช่ไหมที่คุณสาบอกว่าเหลือเก็บไว้อีกหนึ่งแปลง
ใช่ค่ะ
ที่เปล่าเหมือนกันทุกอย่างมีขุดคลองเหมือนกันเลยนะฮะแต่ทรงคลองหรือทรงบ่อน้ำจะไม่เหมือนกันคล้ายๆกันนี่แปลงติดกันเลยพื้นที่เท่ากัน
ใช่ ค่ะ
คุณสาขายเท่าไหร่
ถ้าเป็นที่ดินเปล่าอะค่ะสาจะขายอยู่ที่890,000ค่ะ
เอาง่ายๆหลังเนี้ยขาย 2.19 พื้นที่เท่ากันแต่มีบ้านมีสวนอันนั้นมีแค่ขุดบ่อไว้นะครับ
ใช่
890,000 ใครอยากได้ที่เปล่าก็ติดต่อได้เลยแล้วไปทำเองหรือใครถ้าจะอยากได้บ้านแต่ไม่ทันมาติดต่อได้ให้สร้างให้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เนรมิตอันนี้
ให้ไปอยู่แปลงนั้น
ไป แปลงนั้นได้เลยสำหรับคนที่มาแล้วไม่ทันนะครับเหลืออยู่แค่นี้แหละ
ใช่ค่ะ
ไปดูข้างในบ้านกันนะครับ อ๋อเป็นประตูบานเลื่อนด้วยเหรอฮะ
เป็นบานเลื่อนค่ะ
นี่ มองขึ้นไปนี่ก็มีเพื่อนบ้านแล้วแปลงนี้คุณสาติดกันนี่ล่ะ
มีเจ้าของแล้วค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวเขาก็สร้างบ้าน
ใช่ค่ะ
บ้านนั้นก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงมาอยู่ นี่ให้เห็นบรรยากาศแล้วเพื่อนบ้านรอบด้านเลยชุมชนรอบด้านหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปชมข้างในกัน ข้างในนี่พื้นนี่คือเป็นไม้นะครับไม้สักทองข้างบนฝ้าเป็นฝ้าหลุมก็ไม้สักทอง
เป็น
หน้าต่างเขาเรียกหน้าต่างป่ะ
ใช่ค่ะเป็นหน้าต่าง
แต่บันยาวบันสูงมาติดที่เขาเรียกว่าหน้าต่างที่ติดพื้นนะครับเพื่อรับลมที่มันมาได้ทั่วเลยลมก็จะถ่ายเทตลอดเวลา อ๋อมีซิงค์ล้างจานด้วยเหรอ
อันนี้น่าจะเอาไว้สำหรับล้างหน้าล้างมือ
ล้างมือ แล้วข้างในเนี่ยมี3ห้อง มีห้องนอน2ห้อง
ใช่แล้วก็เป็นห้องน้ำค่ะ
เอ๊ะคุณสาพื้นที่บ้านในพื้นที่ประมาณกี่ตารางเมตร
อยู่ที่ประมาณ60ตารางเมตรค่ะ
60ตารางเมตรก็เหลือเฟือเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ห้องน้ำคืออันนี้แต่กำลังทำ
ใช่ค่ะ ใช่
กำลังทำอยู่นะครับยังไม่เสร็จดีเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูก็เสร็จพอดีแหละ แล้ว2ห้องนอนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ
ขออนุญาตนิดนึง
อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ
แทบไม่ต้องติดแอร์เลยนะ
ใช่เพราะลมเย็นมากเลยค่ะ
นี่ให้ดูฝ้า ผมต้องบอกว่าคุณสาพูดราคาผิดหรือเปล่า <laughs> ขออนุญาตดูข้างหลังนิดนึงข้างหลังพอมองไปเนี่ยฮะเปิดหน้าต่างมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นวิวนี้เลยขอโทษนะฮะ
ก็จะเห็นสวน
ส่องนิดนึงแม่ เห็นศาลาหลังเมื่อกี้ที่เราไปเดินดูกันเพื่อนบ้านข้างหลังเต็มเลยนะคุณสานะ
ตรงนี้ก็ ใช่ค่ะ
เนี่ยเพื่อนบ้านเต็มเลย
ตรงนี้นะคะห้องนอนตรงนี้ก็จะได้เป็นวิวสระน้ำด้านหลัง
มีวิวภูเขาด้วย
ใช่
นี่ภูเขา มองไม่ค่อยชัดนี่ฮะวิว
ตรงนี้เลยค่ะพี่บอย
เนี่ยครับ
ลองเดินมาฝั่ง
อันนี้คือข้างบ้านข้างบ้านก็มีบ่อน้ำด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยากให้ลมพัดไอเย็นจากน้ำขึ้นมาทั่วตัวบ้านค่ะ
เอ๊ะคุณสาอันนั้นภูเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าห้องนี้มีน้ำอยู่สองหรือสามด้านหนึ่งด้าน ข้างหลังอีกใช่ไหมฮะ
อ่า
นี่นะข้างหลังอีกหนึ่งด้านนี่ข้างนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งด้านจริงๆของเพื่อนบ้านเรามีเขาเรียกว่ามีร่องน้ำมีบ่อน้ำทุกแปลง
ค่ะ มีด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นแถวนี้เลยพูดง่ายๆว่ามีแต่แหล่งน้ำ อันนู้นมีไหมฮะอันนู้นก็มี
ฝั่งนู้นก็มีค่ะ
เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะแหล่งน้ำล้อมรอบหมดเลยแล้วไอ้รั้วขาวๆแถวนู้นขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วค่ะ
แสดงว่าไม่เงียบไม่เหงาไม่เหงาแน่นอนอ่ะไปเราไปดูตรงนู้นกัน ไปดูห้องต่อไปกัน อ๋อถ้าเกิดเป็นมุมนี้เมื่อกี้ผมมองย้อนสอนนี่ก็เห็นน้ำเห็นโรงจอดรถเห็นต้นตาล โชว์วิวอ่ะไปดูห้องนี้กันครับจะคล้ายๆกันแต่เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นฝ้าหลุม
ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นวิวสวนหน้าบ้านนะคะ
ขออนุญาตนิดนึงตรงนี้นี่ นะโอ้โหลมแรงมาก นี่นะครับ กล้องนี่เก็บเสียงลมได้สบายสบายมีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีสวนข้างหน้า เอ๊ะคุณสาผมแปลกใจนิดนึงเดี๋ยวออกไปตรงระเบียงว่าจะถามเดี๋ยวค่อยถามให้ดูตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะไปตรงระเบียงข้างนอกดีกว่ามันจะได้เห็นมุมกว้างๆกัน
ได้เลยค่ะ
ที่คุณสาบอกหลังเนี้ยผมก็มองนะ เนี่ยมันมีไฟแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ผมพยายามจะมองว่ามันไม่มีเสาไฟเข้ามามันอยู่ตรงไหนอะครับ
บ้านหลังนี้นะคะเราจะใช้ไฟ ที่เดินมาทางใต้ดิน
ฝังดิน
ฝังดินมาค่ะ
เพื่อให้ทัศนียภาพมันสวย
ใช่ค่ะ
อ่ะเนี่ยฮะ เสาไฟคือต้นนู้นใช่ไหมครับ
ใช่
คือไม่มีสายไฟระเกะระกะเลย
ใช่
แล้วโซลาร์เซลล์นี้รู้สึกว่าเยอะมาก เสาโซลาร์เซลล์โอ้โห นับเป็นต้นกี่ต้นเนี่ย
ประมาณ10ต้นค่ะที่เอามาลงไว้ที่นี่
แสงสีอะไรครับ
เป็นสีขาวค่ะ
สีขาว
ใช่เพราะว่าเราต้องการให้บริเวณรอบบ้านนะคะมันดูสว่าง
แสดงว่าถูกไหมฮะภายในตัวบ้านจะเป็นแสงสีส้มอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แต่รอบบ้านรอบรั้วจะเป็นแสงสีขาว
ใช่ค่ะ
ทำให้แสงตัดกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยมากไปคุณสารับส่งท่านผู้ชมตรงลงจอดรถกัน
ใช่
เราเดินเดินหลายรอบนิดนึงครับอยากให้แบบดูบรรยากาศกันแบบจุใจเลยนะฮะ ถ้าหมดสองหลังนี้เราก็หมดแล้วหมดเลยเนาะหมดสองแปลงนี้
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
นี่โอ้โห เหมือนมาแล้วเนี่ย ไม่อยากกลับนะคุณสาเนาะ
เหมือนมาเที่ยวคาเฟ่ใช่ไหมคะพี่บอย
มันเหมือนไม่ได้มาซื้อบ้านอ่ะมันมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหมดนี้คือมือหนึ่งมือหนึ่งหมายความว่าสร้างเสร็จได้หมาดๆเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะมีคนถามไอ้บ้านหลังเนี้ยทำไมถึงขายมีคนตรงคนตายหรือเปล่าทำเพื่อขาย <laughs> พูดตรงๆอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะทำเพื่อขาย
ทีนี้คุณสาผมถามเป็นความรู้อันนี้อย่าว่ากันนะครับ
<laughs> ค่ะ
ใต้ถุนเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าใต้ถุน
ได้ถึงบ้าน
บางคนอาจจะต้องมีคำติผมชิงพูดซะก่อนเขาบอกบางคนออกเดี๋ยวมัน โดนหัวต่ำไปทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ครับ
เวลาที่เราทำบ้านเนี่ยนะคะบ้านไม้เนี่ยถ้าเราเคยเอาลงมาแล้วมันเตี้ยเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่สวยงามเลยเราก็เลยยกพื้นขึ้นมานิดนึงแต่ว่าการยกพื้นสูงเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ไม่ชอบบ้านสูงเกินไปอะค่ะอ่ะ
เป็นไปได้ไหมคุณสาบางคนเนี่ยเขามองว่าเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังเหมาะเหตุผลที่เหมาะคือคนเฒ่าคนแก่เนี่ย ขึ้นได้ง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้สูงอะไรมาก
ใช่ไม่สูงเกินไป
พื้นเราเนี่ยเอามือแตะถึงส่วนข้างล่างเนี่ย
ใช่
ก็ไม่ได้อะไรมากก็ไม่ได้ต่ำมาก
อ่า
สามารถก้มหัวก้มศีรษะเนี่ย
ก้มหัวลงไปได้ สามารถทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆได้เช่นอาจจะแบบอย่างผูกเปลงไปนั่งเปเล่นข้างล่างได้นะคะหรือแม้กระทั่งอยากจะแบบปาร์ตี้หมูกระทะ ตรงนั้นก็สามารถแบบทำกิจกรรมได้เลยใช่ค่ะ
ทำได้หมดเลย เอ๊ะคุณสามันจะต้องมีคำถามอีกอย่างหนึ่งไอ้เนี่ยฉันมาเนี่ยฉันมีที่นั่งเล่นแล้วนะข้างนอกนะฉันมีที่นั่งเล่นคือด้านใต้
ค่ะ
ฉันมีห้องน้ำละฉันมีห้องนอนละ
ค่ะ
แล้วจะให้ฉันทำกินฉันจะทำกินตรงไหนอะ
ตรงนี้นะคะที่สาเว้นว่างไว้ให้นะคะเทปูนเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะทำส่วนต่อเติมที่เป็นห้องครัวหรืออะไรก็สามารถทำได้เลยนะคะ
มาเลือกทำตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
บางคนก็มีนะคนเราสมัยเนี้ยเขาชอบครัวแบบโล่งๆเพื่อระบายกลิ่นก็คือข้างล่างเนี่ยเอาไว้เก็บครัวได้เก็บของได้
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ถึงเวลาก็มาทำมาทอดไข่เตากงตะแก๊สตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตอบคำถามหมดแล้วทั้งหมดนี้โฉนดคุดแดงเนาะคุณสาเนาะ
คุดแดงค่ะ
คุดแดงทุกแปลงที่คุณสาขายนะครับอันนี้อย่างที่บอก
ใช่ค่ะ
สุดคุ้ม
หนึ่งเก้า
2.19 ล้านไม่ผิดนะ
ไม่ผิดค่ะ
<laughs> ไม่ผิดราคาเดี๋ยวผิดแล้วมันจะขาดทุนเอาไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเห็นลงทุนเฉพาะเท่าที่เห็นเนี่ย โอ้ คำนวณแล้วถือว่าลงทุนสูงมาก อ่ะคุณสามีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหม
ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะอยากจะเข้ามาเที่ยวชมบ้านหลังนี้นะคะสามารถ โทรมาที่เบอร์ 0985347104 นะคะโทรนัดสากรนะคะก็เดี๋ยวสาจะได้พาเข้ามาเยี่ยมชมตัวบ้านนะคะเพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยเราอาจจะปิดประตูรั้วไว้นะคะอาจจะไม่ได้สะดวกสำหรับพี่ๆที่เข้ามาเราไม่ได้โทรนัดก่อนนะคะ
ครับ ครับผมคุณสานิดนึงแล้วสมมุติคนจะมาชมเนี่ยมาชมแล้วปุ๊บปรากฏว่าชอบใช้เงินจองเยอะไหมเผื่อบางคนจะเอาเงินติดกระเป๋ามาเลยมาจองอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้างานนะคะ
ให้โทรมาคุยใครชอบปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ยังไม่รับโอนยังไม่รับมาจำให้มาชมที่จริงมาสำรวจพื้นที่ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาถ้าบอกชอบแน่ปุ๊บโทรถามคุณสาก่อนเลยว่าวางเงินเยอะไหม
อ่ะ
แต่อันนี้ขออนุญาตคุณสานิดนึงนะว่าขออนุญาตเป็นขายสด
ใช่ค่ะขออนุญาตเป็นขายสด
โครงการเราขออนุญาตขายสดเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าแบงก์เข้าธนาคารแต่ขออนุญาตอันนี้มันเป็นบ้านของ โครงการเราอะเนาะขออนุญาตเป็นขายสดหน่อยแล้วกันเพื่อจะได้เกิดความรวดเร็วขึ้นต้องพูดกันตรงๆอย่างนี้แหละ โอเคครับยังไงก็ขอให้คุณสาได้ปิดการขายไวๆแล้วก็ท่านผู้ชมได้แปลงสวยๆอย่างนี้ไปเป็นเจ้าของเป็นเซอร์เขาเรียกอะไรไปต่อเติมความสุขได้เลย วันนี้ขอบคุณมากนะครับวันนี้มาแล้วรู้สึกดีมากเลยเหมือนผมมาอยู่ในธรรมชาติเหมือนไม่อยู่ในคาเฟ่อย่างที่คุณสาพูดเลย
ค่ะ
โอเคขอให้ปิดการขายไวๆนะครับแล้วเดี๋ยวโครงการหน้าพบกัน
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ